Surprise! I'm back.
RB Remix.
ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ มีหลายเบอร์นะครับ 185 60 15 195 50 16 17 18 นะครับ สนใจเบอร์ไหนสอบถามได้นะครับ 195 55 เริ่มต้นที่300 บาทนะครับ ปีเก่าหน่อยแต่ว่าดอกดีนะ ปีเก่าหน่อยดอกดี เอาไป300 บาท แล้วก็ไล่ตามปีตามราคาตามสภาพขึ้นมาครับ มีหลายเบอร์นะครับ มีไพมาซี่ก็มีครับ 225 45 17 ปี23นะครับ ชุดนี้ ดอกสวยๆเลยฮะ แล้วก็มี215 60 16นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเหมือนกัน แล้วก็มี18นะฮะ225 50 18สนใจเบอร์ไหนสอบถามได้นะครับ ที่ต้องการยางนะครับ เมืองเอกรังสิตนะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามกับ สาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตครับ